สวัสดีค่ะนาเดียค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทาสีบ่อนะคะ ที่เป็นบ่อที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ก็อย่างของเดียเนี่ยจะเป็นบ่อกุ้งนะคะ ลูกกุ้ง ซึ่งมันเป็นบ่อค่อนข้างเก่าแล้วแหละ แล้วเดียก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ของเดียในการทาสีวันนี้นะคะ จะเป็นตัวรองพื้นแล้วก็ทับหน้าของ ที โอ เอ นะคะ โดยรองพื้นของ ที โอ เอ ตัวที่เดียใช้อะค่ะ จะชื่อว่าเจ้า Penetrating Sealer ตัวนี้ Penetrating Sealer เนี่ยมันจะมีสอง part นะคะ ก็คือมี part A part B ต้องผสมตามอัตราส่วนที่เขาแจ้งไว้นะคะ แล้วเขาก็มีทินเนอร์ของเขาโดยเฉพาะนะคะ เป็นทินเนอร์เบอร์สามสิบเอ็ดค่ะ ก็มันจะมีข้างกระป๋องเลยว่าคุณต้องใช้ทินเนอร์ประเภทไหนสำหรับสีตัวนี้นะคะทำไมเดียถึงใช้รองพื้นตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความความหนาของฟิล์มค่อนข้างหนา แล้วก็การเกาะต้องดีอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าสีตัวเนี้ยมันช่วยกันซึมด้วยในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาทาดูนะคะว่าลักษณะของตัวสีอะค่ะ เวลาทาไปแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะทาสีอะค่ะ อาจจะรบกวนให้ลองเช็คก่อนว่าสภาพพื้นผิวของเราค่ะ มีความชื้นหรือเปล่า บางท่านที่มีเครื่องวัดความชื้นก็อาจจะใช้ตัวนั้นในการเช็คนะคะ แต่ว่าท่านที่ไม่มีค่ะ ก็แนะนำให้เอาเป็นตัวถุงพลาสติกอะค่ะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็แปะ แล้วก็เอากระเทปแบบปิดรอบๆบริเวณถุงทั้งสี่ด้านนะคะ ปิดเอาไว้ แล้วก็รอดูว่ามีไอน้ำไหม ถ้ามีไอน้ำระเหยขึ้นมาค่ะ เกาะที่บริเวณถุง อันนี้อาจจะรบกวนว่าให้พักการทาสีก่อนเนาะ ก็อย่าเพิ่งทาเพราะว่าพื้นผิวยังมีความชื้นอยู่ เพราะว่าเจ้าพวกสีงานอีพ็อกซี่พวกนี้ค่ะ คือเขาจะเซนซิทีฟมากกับ กับพวกความชื้นนะคะ ในในการที่เราจะทำในการที่เราจะทาสีเนี่ย เราต้องให้พื้นผิวของสี ให้พื้นผิวที่เราจะทาค่ะ แห้งสนิทจริงๆ เพราะไม่งั้นนะคะ พอเราทาไปอาจจะเกิดเป็นไอน้ำแล้วก็ทำให้เป็นเม็ดใสๆอะค่ะ เป็นเม็ดเหมือนฟอง เป็นฟองอากาศขึ้นมานะคะ บริเวณพื้นผิวที่เราทาไปนะคะ ก็จะทำให้ไม่สวยงามด้วย แล้วก็อาจจะต้องขัดแล้วก็ทาสีใหม่ ซึ่งจะยุ่งยากอะนะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงสำหรับการทาสีตัวนี้ค่ะ นี่คือบริเวณที่รองพื้นไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะตรงฝั่งนี้สีมันก็จะเข้มกว่าบริเวณที่ยังไม่ได้รองพื้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าน้ำยาตัวนี้กลิ่นค่อนข้างเหม็นเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็หาที่ปิดจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือด้วยก็ดีนะคะ ในการที่จะทาสีนะคะ มันก็ จะช่วยได้นะคะไปแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือ บ่อที่เดียทาสีเสร็จแล้วนะคะ ยังเหลืออีกสามบ่อที่เดียยังไม่ได้ทานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งมันไว้นะคะ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทาสีทับหน้าใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทาสีทับหน้ากันนะคะ สีทับหน้าที่เดียจะใช้นะคะก็คือนี่ค่ะยี่ห้อ ที โอ เอ นะคะ ชื่อว่าเจ้า Epoguard W นะคะเขาบอกว่า Epoguard W ค่ะตัวเนี้ยเป็นสีที่สามารถทาได้ในแท้งน้ำดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดสารพิษเนาะเดียก็เลยใช้สีตัวนี้ค่ะมาทาบ่อที่เดียจะใช้อนุบาลลูกกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทาไปแล้วค่ะ มันจะเป็นยังไง นี่นะคะคือบ่อที่เดียทาเสร็จแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอ่อเราจะทิ้งมันไว้ แปด ชั่วโมงถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทาทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สีพวกนี้ค่ะเป็นสีพ็อกซี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่น้ำหรือว่าไม่ได้มีการใช้งานนะคะ ก็อาจจะต้องหาเป็นพวกผ้าใบปิดบ่อไว้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ทำให้สีอะค่ะอยู่ได้นานขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยตากแดดไว้นานๆค่ะ เจ้าสีพ็อกซี่พวกนี้เวลาโดนแดดมากๆ มันจะกรอบแล้วก็มันจะลอกล่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ